ขออนุญาตใช้ภาษาท้องถิ่นเด้อครับ ฝากช่างบ้านๆจักคนเด้อครับผม พอมีโฆษณาเข้าก็ฝากดูนิดนึง พอช่างมีทุนไปต่อหารถถูกๆให้พี่ให้น้องครับ
อ่าสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้อง ช่างหนุ่มเด้อจ้ะ ครับ วันนี้ก็ค่ำมืดดึกดึกดื่นดื่นอีกเช่นเดิมครับผม ที่ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากให้พี่น้องติดตามนั่นแหละจ้า ครับเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า ครับเพื่อเพื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาจะได้แจ้งเตือนพี่น้อง เด้งปึ้งเด้งปัง เพื่อพี่น้องถูกอกถูกใจ ถูกราคา ก็ว่ากันไปครับผม จ้ะ วันนี้ก็ มีเก่ามีใหม่มาเสนอนิดๆหน่อยๆจ้า พอดีได้ Pcx มาคันหนึ่งเด้อครับผม ตัวนี้ขับขี่ได้เลยเครื่องดี จ้ะ เครื่องดีแล้วก็ มีดังเล็กน้อยอ่ามีดังตอนผ่อนน่าจะดัง ชามสไลด์มันล่ะจ้ะเปลี่ยนลูกยางกันกระแทกชามสไลด์ก็น่าจะเงียบจ้ะ หนังตึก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 หน่อยนึงตอนผ่อนแต่เวลาขับเวลาอะไรก็เงียบเด้อ แล้วก็ มันตามสภาพเด้อจ้ะขายไม่แพงจ้ะ เพื่อพี่เพื่อน้องหาใช้งาน พอได้ ขับดีๆนิ่มๆตึงๆจ้ะ รถ ผมซื้อเอาหนา ลูกค้าผมเขาก็ซื้อต่อมือกันมาผมขอแต่เอกสาร สำเนาบัตรเข้ามาเด้อครับผมรถไม่มีเหลี่ยมเด้อครับผม ถ้าซีเรียสผ่านได้จ้ะ ก็พอดูได้เด้อครับผม ตัวนี้เป็นตัว Pcx หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจ้ะ ก็ตามสภาพ มีแตกมีหักมีชิ้นส่วนมีไม่ครบ อันนี้มันให้หายไปแล้วก็แพร่ล่างตรงข้างข้างหน้า อ่าตำหนิก่อนเนาะอ่าตำหนิเบรกหน้าใช่ไม่ได้เด้อครับผมปั๊มบนเสีย ปั๊มล่างไม่มีผ้าเบรก ยังไม่ได้เช็คอะไรครับผม แล้วก็ไฟหน้าไม่ติด รอยน้ำเข่าแล้ววะ จ้ะน้ำเข่าน้ำขังแต่ว่าไฟยังใสปิ้งอยู่เลยครับผม น่าจะลอยเปลี่ยนมาไงล่ะปะจ๊ะ ก็ประมาณนี้ครับผม ดอกยางอะไรก็ยังพอมีอยู่เด้อครับผมเครื่องก็ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูครับผม เขาบอกมันแบตไม่ค่อยดีอ่าเราก็ต้องแจ้งไปเด้อครับผม อ่าผมว่าน่าจะเป็นกระบบไฟตรงที่ว่าโทษเด้อครับผมแจ้งไปก่อน จึ๊บ ไฟถ่ายถ้าสะดวกหา แอล อี ดี ใส่เด้อ ติดทั้งสองหลอดเลย ไฟเบรกก็ติดไฟไอ้นั่นก็ติด อาจจะไฟเบรกข้างครับผม ไม่ขึ้นเด้อครับผมแต่ว่าตัวนี้ไม่ค่อยชัด ก็ตามสภาพรถครับ เวลาสตาร์ทก็จึ๊กหน่อยนึง ต้องกำ กำเบรกเลย เนี่ยมันดังมันดังคางหน่อยนึงครับ เร่งนิดนึงก็หายครับผม ดังคางนะจะดังชามสไลด์ครับไม่ควันครับผมเครื่องไม่ควันไม่ดังโซไม่ วิ่งก็มีกำลังดีครับไม่วูบไม่วาบครับ ตามสภาพเด้อครับผมสวิตช์กุญแจ เขาทำตัวนี้ปิดเปิดเอา อ่ะเผื่อพี่เผื่อน้องหาไปใช้งานครับผมคันนี้ ถ้าใครเคยติดตามผมมาคันนี้ผมเคยจะขายอยู่แต่ว่าเขามาเอาไปคืน แต่ครั้งนี้ขายแท้ครับผมซื้อมาแล้ว ครั้งก่อนเขาเอามาจำนำอืม เอามาจำนำไว้แล้วก็เขาเอาไปคืน ก็พี่น้องก็อุตส่าห์ปิดให้ก็เลยคืนตังค์ให้พี่น้องไปครับผม ข้างก่อนผมลงขายไป แปดพันห้าร้อย ตอนนั้นระบบไฟไม่ครบเด้อครับผม ไอ้นุ่นไอ้นี่เขาก็ไปเช็คไปเพิ่มเติมพอสมควรจ้ะ ครับเที่ยวนี้ขอด้วย เจ็ดพันห้าร้อย ครับผม เผื่อพี่น้องหาใช้งานจัดส่งได้ครับผม ไม่ได้ไปลักไปขโมยใครมาดอกเด้อครับแต่ว่าถ้าซีเรียสก็หาเอกสารครบพร้อมโอนครับ อันนี้ผมผมไม่ได้วิ่งหารถ แต่ว่า <laughs> มันมีแต่พี่น้องเอามาขายให้เบิ่ง เขาบอกให้ไปดูไปเอามา เองเห็นว่าพอเอามาได้ราคามันมันมันจับต้องได้ก็เลยเอาครับผม ถ้าใครหาเอกสารครบพร้อมโอนภาษีไม่ขาดอะไรเงี้ยก็ ก็เลือกเอาร้านใหญ่ๆครับผมไม่อดเด้อครับผมอันผมผมจะหลากหลาย ที่เคยแจ้งให้ฟังแหละครับ จะจะมีความหลากหลายจักหน่อยนึง แล้วก็ไม่ได้วิ่งไปซื้อรถไม่ได้วิ่งไปหาซื้อรถที่ว่าพร้อมๆสวยๆครบๆเองก็ซื้อเอาหน้าบ้านหรือน้องนุ่งหามาขายให้นี่แหละครับ ถ้าใครถูกอกถูกใจก็ว่ากันไปครับผมถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้จ้า อ่ะโอเคครับผมคันแรกกับประมาณนี้ ตำนี้ก็แจ้งให้ไปเด้อครับผมรถขายตามสภาพขายแค่ เจ็ดพันห้าร้อย ครับผม แล้วก็อีกสักคันหนึ่งวันนั้นนำเสนอไปตอนนั้นผมเปลี่ยนปั๊มติ๊กแล้วเนาะคันนี้ อ่ามันยังติดยากๆอ่าตอนนี้มันติดง่ายแหละครับผมเพราะว่าพออันนี้ยังไม่ได้ reset อะไรเด้ ก็ขับเรื่อยๆสตาร์ทเรื่อยๆปึ้งปั้งปึ้งปั้งน่าจะกล่องมันอ่าน อ่านให้มันจำจำค่าจำอะไรแม่นแล้วก็ที่นี่ก็สตาร์ทง่ายครับผม ตำนี้ยังเหมือนเดิมเด้อครับผมเรือนไม้แตก กระเป๋าแตก ท้ายแตกจ้ะ ชุดสีก็เดิมๆนั่นแหละจ้ะ แต่ว่ากระติดง่ายไปคล่องอยู่ กระจกแตกจ้ะอันนั้นสตาร์ทฟังเสียงโชว์สาวให้ดูครับผม ข้าวก่อนจะต้องบิดบิดจำจำปึ๊กยึกยึกยึกนะอันนี้ดีแล้วผมว่าจะ reset อะไรก็เลยเออ ไปขับขี่ก็พอได้ก็เลยไม่ได้ reset อะไรเลยครับผม เนี่ยมันเป็นเดิมๆของมันแหละ อ่ะเผื่อใครหาอยู่เอกสารครบเด้อครับผม เอกสารอยู่ใต้เบาะนี่แหละจ้ะ รถเดิมๆครับ จะอยากเพิ่มเติมอยากหล่ออยากสวยก็ไปปรับสภาพเอาครับผม ยังขายราคาเดิมอยู่จ้ะ เจ็ดพันห้าร้อย จ้า เครื่องนิ่มดีไม่ควันไม่ดังเด้อครับ แต่ว่าถ้าอยากให้ดีให้จบอะไรก็ต้องไปเก็บงานไปไล่คางไปเก็บสภาพเอาจ้ะ เล่มมีชุดโอนมีครับผม อ่ะนี่นี่จ้ะเปิดให้ดูดีกว่าจ้ะ อ่ะเผื่อเผื่อพี่เผื่อน้อง ว่าแต่ผมมีแต่รถไม่มีเอกสารนะครับ <laughs> เขาเอามาขายให้มันพอซื้อเอาได้ก็ซื้อเอาครับผมคันละสามพันสี่พันห้าพัน สองสามพันแล้วแต่ครับผม ถ้าชอบถ้าพร้อมก็ ครับผมก็ปิดอยากปิดอยากอะไรก็ทักมาจ้า หาให้พี่ให้น้องหาราคาแค่นี้แหละครับ
สกูปปี้ไอคู่กันขายให้พี่น้องท้องถิ่นละเด้อจ้ะ ขอบคุณมากครับที่ไว้ใจใช้บริการจ้า เพิ่นปิดให้ไปก็ลดให้กันไปครับผมแม่ของเพื่อนครับผม จ้ะพิเศษกันไปจ้ะ
เคย เคยไปหารถใหม่ๆมาขายคันซื้อมาคันละหมื่นห้าหมื่นแปดสองหมื่นกว่า โอ้ยติดมือครับผมพี่น้องแล้วก็ขายกำเหลี่ยกำไรก็ได้คันละสองสามพัน วิ่งไปเอาค่าน้ำมูกน้ำมันค่าแรงตะของซื้ออะไรใส่ก็แทบไม่เหลือจ้ะ หาขายอย่างนี้ดีกว่าครับสบายใจครับผม สบายใจคนขายครับคนซื้อก็ถ้าไม่สบายใจผ่านได้เด้อครับผม อันนี้เวฟคันนี้ผมเก็บงานให้และเด้อ เก้าพันแปดร้อย ครับผม ฟิตเครื่องให้ใหม่เบิกเสื้อให้ใหม่ <coughs> เครื่องก็นิ่มๆเด้อจ้ะเป็นตัวไม้ฟ้า เวฟลอยเวฟลอยบิดลอยบิดลอย แต่ตอนนี้ยืมโซ่ไปใส่รถ ซาเล้งครับผม อ่ะพร้อมจบกับแจ้งมาครับผม นี่คันนี้ก็พอดีค่ำมืดดึกๆเดินๆใกล้จวนได้ส่งงานแล้วเด้อครับผม เกือบเสร็จแล้วครับผมอันนี้ทำขึ้นโค้งขึ้นอะไรให้ไปขับขี่แล้วโอเค ที่แรกก็ล่อทราย ศูนย์เอียงครับดึงขวาอันนี้ก็ตั้งให้แล้วครับขึ้นล่อขึ้นไล่ซ้ำให้แล้วเหลือ เหลือเก็บงานอยู่หลายจุดอยู่ครับผมยึดบังโคลนนี่ยังไม่ได้ยึดเลยนี่ วางพอเท่ๆเฉย ยึดบังโคลนทำเบรกทำอะไรก็ว่ากันไปจ้ะ เก็บงานตัวดันโซเอ่ยตั้งนี่ตั้งคาลิเปอร์หลังอย่างเงี้ยจ้ะ เหลือหลายเหลือดัดแปลงอีกหลายรายการอยู่เจ้าของเขาก็ เอ่อเร่งเร่งจักหน่อยอยู่ก็ครับครับ <laughs> อ่ะ Zoomer อ้าวคันนี้ลงขายเมื่อวานก่อนเหรอวะห้าพันห้า อืม วันนี้เอาแบตขีบดูละเด้อครับผมตามสภาพเด้อ อ่า จุดที่มันเสียเด้อครับผม เฟืองมันหลุดจ้ะ หาตัวนี้ใส่แล้วก็ คอเหวี่ยงก็หลุดนิดนึง <coughs> ไหนล่ะ ปึ๊บ โอ้ยแบตหมดเนี่ยคอเหวี่ยงตรงนี้มันหลุดหน่อยนึง แต่ว่าหา หาเฟืองตัวนี้ใส่แล้วก็เปลี่ยนซีล จ้ะ เปลี่ยนซีลก็น่าจะใช้ได้จ้ะ ซีลรั่วซึม ครับผมอันนี้ห้าพันห้าถ้าจะให้จบงานให้ขอเจ็ดพันเด้อครับผม โชคหัวกับ อืมรถมีนาเลียมครับผมแต่เขายังไม่เอามาให้ จ้ะ ถ้าเอาตามสภาพ ห้าพันห้า ครับผม ก็ เจ็ดพัน ต้องเปลี่ยนแบตแล้วก็ไล่ข่างไล่อะไรให้มันเรียบร้อยนะครับ ปื๊ด ก็พอได้ใช้อยู่ครับผม ประมาณนี้ เพื่อพี่เพื่อน้องหาอยู่หาใช้งานมันเท่เลยครับโชคหัวกลับครับ upside down และโชคก็เบิกศูนย์ก็เป็นหมื่นๆมั้งครับตอนนี้ ไม่รู้ราคายังอยู่ที่เท่าไหร่เห็นตอนใหม่ๆนะแพงมากเลย เกือบสองหมื่นมาโชคหน้า พวก เอ็ม เอส เอ็กซ์ พวก Zoomer มันอาจจะตัวเดียวกันจ้ะ แต่เดี๋ยวนี้มันก็ตามราคาแหละครับผม อ่ะประมาณนั้นเด้อใครชอบใครพร้อมก็ แจ้งมาครับผม อ่ะแล้วก็ฝากนิดนึงครับผมผมพอดีผมได้เครื่องเวฟร้อยสตาร์ทมือ ไม่สวยเด้อครับไม่สวยต้องซ่อม ต้องเก็บงานต้องนู่นต้องนี่ต้องนั่นแต่ว่ามันได้สตาร์ทมือครับผมเพราะว่าอะไรตรงเนี้ย มันไม่แพงมากครับพอยิบช่วยได้ เผื่อพี่น้องหาอยู่ อ่ามันมาตามสภาพเด้อ ไดผมมีในบ้านผมก็เลยถือมาวางไว้ให้ มันจะมีตัวสตาร์ทมือมันจะมีแง่งๆขึ้นมานี่ ก็อะไรพวกชุดมูเนี่ยมันไม่แพงครับผม ชุดกลไกข้างในมัน อันนี้ของอีกคันหนึ่งเพิ่งเปลี่ยนวันนี้เด้อ ก็เลยเอามาให้ดูไปเฉยๆครับผมไม่ไม่ไม่กี่ร้อยครับผมกลไกสตาร์ท อันนี้ทางคันเลยเอ้ยทางเครื่องอ่าทางเครื่อง กดลงมีดังจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊ก จ้ะขอด้วย สองพันห้าร้อย ครับผมเครื่องสตาร์ทมือ ถ้าจะให้ซ่อมให้ ก็ได้เด้อครับค่อยคุยราคาตกลงกันเอาประมาณก็ค่อยค่อยตกลงราคากันอีกทีหนึ่งครับผม สามพันห้าร้อย สี่พัน จบให้ทุกอย่างอย่างนี้ก็ได้ครับเบิกเสือเบิกชุดสตาร์ทเบิกได เบิกคาร์ดอะไรอย่างงี้นะก็ได้ปิ้งละจ้ะ อ่ะประมาณนี้ถ้าเผื่อพี่น้องอยากได้ก็เอาไปซ่อมเอาก็ได้ขอ สองพันห้าร้อย เด้อครับผมค่าส่งสามร้อยครับผม อ่าแล้วก็หนึ่งร้อยสิบ ไอ วันนี้ก็มาเซลค่าส่งให้เนาะ คันนี้เขาว่าเครื่องติดเด้อครับผม อืมเครื่องติดเครื่องติด หนึ่งร้อยสิบ ไอ ตัวนี้เป็นตัวโฉมสองครับผมสตาร์ทมือ เครื่องเดิมๆไม่แง่งผมเคยลงให้ดูแล้วแต่ว่าเพื่อพี่น้องยังไม่เห็นกันครับผม เครื่องนี้ขอด้วย สี่พัน เด้อครับผมพร้อมใช้ครับผม เผื่อใครมีสตาร์ทเท้า อยากได้สตาร์ทมือก็ยกขึ้นเลยครับ แล้วก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรมันน่ะ ก็เปลี่ยนเฉพาะอะไรตัวที่มันขาดแค่นั้นเองครับ เป็นตัวโฉมสองเด้อจ้ะโฉมสองบังใหญ่ เขาเรียก เอส สี่ แล้ววะโฉมแรกร้อยสิบ ไอ หัวฉีด เอส สาม อ่า จ้ะหรือยังไงก็ทักได้ถามได้ครับผม สี่พันสาม รวมส่งครับ จ้ะ มีเหลือเท่านี้แหละครับผมมีชุดสายไฟให้ ขาสตาร์ท เอายังไม่ได้ใส่อะไรหรอกครับผม เอาอยู่คือเดิม อ่ะเผื่อพี่เผื่อน้องดูเด้อ อ่ะฝากนิดนึง Tiger เด้อจ้า Tiger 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 ห้าพันเนาะอ่าแจ้งไปวันนั้นเนาะครับเนาะเครื่องแห้งๆอยู่จ้ะ ครับสนใจรูปสนใจอะไรก็ทักมาได้วิดีโอคอลมาได้ครับผม Wave ร้อยยี่สิบห้า Wave ร้อยยี่สิบห้า อาร์ เดิมๆเครื่องติด แต่ว่าเอาน้ำมันจี้สตาร์ทเอาเด้อครับผม วันนั้น ขอ เจ็ดพันห้าร้อย ครับผม จ้ะไม่มีเล่มไม่มีเล่มจ้ะ น้องเอามาขายให้แล้วก็ฝาก ถึงหลวงพ่ออยู่ชุมพรด้วยเด้อครับผม เพิ่นโอนปิดให้แล้วผมขาย เจ็ดพันห้าร้อย เพิ่นโอนให้หมื่นหนึ่งอ่าให้เก็บงานให้ด้วย ครับขอบคุณมากที่ไว้ใจใช้บริการครับผม อ่าเดี๋ยวเก็บคางให้ นี่นี่นี่ห่อเบาะให้แล้วนี่ห่อเบาะให้แล้ว หลวงพ่อห่อให้แล้วเด้อเพิ่นไม่เล่นไลน์ ไม่เล่นเฟซไม่เล่นอะไรนะครับครับถ้าดูอยู่ก็ค่อยว่ากันครับผมดูแลให้ครับผม เอาขอไฟหน่อย เดี๋ยวเปลี่ยนตัวที่มันหอนให้จ้ะ มันหอนวู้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 อันนี้เด้อครับผมนี่ตัวนี้ตัวเก่าจ้ะ อันนี้ตัวใหม่ เฟืองเฟืองมันเป็นเฟืองตรงเฟืองตรงมันจะหอนง่ายกว่าเฟืองเฉียงครับ อ่ะเปลี่ยนให้แล้วอ่าจะได้เงียบหายหอนวู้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  จ้ะแล้วก็เดี๋ยวเช็คคาร์ดเช็คอะไรให้จ้ะพูดประกงประเก็นจะทำให้ครับผม อืมตรงไหนไม่ดีขาดเหลือไงจะเช็คให้แล้วก็วาล์วเอ่ยเอ่ยขบูเอ่ย อ่าที่ว่ามันกินเบนซินกินอะไรก็เดี๋ยวปรับตั้งให้มันพร้อมใช้งานครับ ปั๊มเบรกอย่างนี้จ้ะเปลี่ยนใหม่ให้แล้ว แกบอกสีสันไม่เป็นไรช่างแต่ว่าก็เดี๋ยวอันไหนพอได้ผมก็จะเก็บให้ไปละเด้อครับผม เห็นใจอยู่เดี๋ยวอยู่คนเดียวจะช้าหน่อยนะ <laughs> ปั๊มบนหนาอะไรก็เปลี่ยนให้ละเด้อครับผม จ้ะอันไหนไม่ดีพอดูให้ได้ก็ดูให้ไปครับผม คันนี้เอกสารครบเด้อเดี๋ยวผมแนบเอกสารให้ไปเผื่อเผื่ออยากไปโอนไปอะไรครับผม มันขาดเกินนั่นแหละแต่ว่าต้องไปจดใหม่จดอะไรแต่ว่าก็ได้ครบได้อะไรอยู่จ้ะ อ่ะประมาณนี้ครับผม ฝากนิดฝากหน่อยก็ได้ละวะเนาะเอา Nsr เจ็ดพันห้าร้อย เด้อพี่น้องสนใจรายละเอียดถามได้ครับผม ไม่มีเล่มครับ โอ้สกูปปี้ไอเครื่องหายครับผมเครื่องหายยังไม่ได้ทำให้ลูกค้าเลยครับเร่งงานให้แต่ fc อยู่นี่แหละครับ Click I ร้อยยี่สิบห้าคันนี้สี่พันเด้อครับผม แล้วก็ Click ร้อยสิบ สามพันครับผม ครับขายเป็นอะไรจ้ะ อ่ะวันนี้ก็ นำเสนอฝั่งนู้นก็ยังพอเหลืออยู่เด้อครับผมแต่ว่าเอาเท่านี้ก่อนละครับผม ถ้าชอบคันไหนหรือสนใจรุ่นไหนก็ทักได้ถามได้เด้อจ้ะ ซื้อจะขายจะซ่อมอะไรก็ว่ากันมาครับผมมีปัญหาตรงไหนก็ถามได้เด้อครับผมช่างหนุ่มจ้ะ อ่าวันนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องจักหน่อยแล้วก็จะขอลาละครับผม ดึกละตีหนึ่งละจ้ะ ครับผมหวัดดีเด้อครับผมช่างหนุ่มครับ หวัดดีจ้ะ